คริสต์ออนทัวร์พาเที่ยวคริสต์มิติใหม่นะครับ วันนี้เราอยู่ในเมืองอัสซีซีนะครับ ก็เป็นหนึ่งในซีรีส์อิตาลีที่คริสต์ออนทัวร์ได้พาทุกท่านมา เที่ยวชมด้วยกันนะครับ มาแสวงบุญโอกาสปีศักดิ์สิทธิ์ด้วยกัน แล้วก็แน่นอนนะครับ เมืองอัสซีซีก็เป็นเมืองของนักบุญผู้ยิ่งใหญ่สองท่านที่เราชาวไทยก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ นั่นก็คือท่านนักบุญฟรังซิสและก็นักบุญคาราหรือว่าเซนต์แคลร์นั่นเองนะครับ สถานที่ที่เรากำลังจะเดินไปตอนนี้เริ่มต้นจากอารามของนักบุญคาราก่อนนะครับ อยู่ทางซีกตะวันออกนะครับ ก็จะมีการแบ่งโซนนะตะวันตกเป็นอารามของนักบุญฟรังซิสนะครับ แล้วก็ตะวันออกเป็นอารามของนักบุญคารานะครับ เดี๋ยวเราไป เยี่ยมชมสถานที่นะครับ รวมไปถึงรับฟังประวัติศาสตร์เรื่องราวของอารามแห่งนี้ด้วยกันก่อนเลยครับ เรามาเริ่มกันที่อารามนักบุญคารากันก่อนเลยนะครับ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองอัสซีซีครับ มีซุ้มประตูด้านหน้าอาคารที่สวยงามแบบโกธิก ด้านหน้าอาคารเนี่ยประดับด้วยหินสีขาวแล้วก็สีชมพูสลับกันเป็นแถบนะครับ ซึ่งเป็นหินที่มาจากภูเขาซูบาซิโอครับ สิ่งที่สะดุดตาก็คือเสาค้ำยันบิน 3 ต้นนะครับ ที่สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 14 เพื่อค้ำยันโครงสร้างด้านซ้ายของอาคารครับ โดยอาคารหลังนี้ได้สร้างขึ้นในปี 1257 ภายหลังท่านนักบุญคาราได้รับการประกาศสถาปนาเป็นนักบุญเพียง 2 ปีเองครับ โดยการก่อสร้างเป็นไปอย่างรวดเร็วมากๆนะครับ เพียง 7 ปี และได้รับการเจิมถวายอย่างเป็นทางการในปี 1265 ครับ แล้วเราก็เดินขึ้นมาถึงยังหน้าอารามของท่านบุญคาราแล้วนะครับ เป็นจุดหมายแรกของ EP นี้นะครับ แล้วก็มี เกร็ดความรู้หนึ่งที่พ่อเองก็เพิ่งทราบจากพี่อาร์ตี้เมื่อกี้มาแบ่งปันให้เราฟังนะครับ ก็คือท่านบุญคาราเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอุปถัมภ์ของการถ่ายทอดสดเลยนะครับยังไงเพราะว่า เคยมีอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นว่าท่านมองเห็นภาพจากอีกที่หนึ่งเนี่ยนะพระสันตะปาปาปิอุสที่ 12 ก็เลย ยกย่องท่านนะครับให้เป็นองค์อุปถัมภ์ของโทรทัศน์นั่นเองในปี 1958 นะครับอันนี้ก็โอ้เป็นเรื่องราวที่ เพิ่งทราบเหมือนกันนะครับว่านักบุญคาราก็มีอัศจรรย์เรื่องนี้นะครับแล้วก็ได้รับการยกย่องให้เป็นองค์อุปถัมภ์ของโทรทัศน์รวมถึงการถ่ายทอดสดในปัจจุบันด้วยครับ และเมื่อเราเดินเข้ามาภายในอารามนะครับ เราก็จะพบกับโครงสร้างแบบโกธิกที่เรียบง่ายและชัดเจนครับ มีแผนผังรูปกางเขนละติน มีห้องโถงเดียวแล้วก็สิ้นสุดด้วยห้องโถงขวางและโค้งหลายเหลี่ยมนะครับ เดิมทีผนังทั้งหมดนี้เคยเต็มไปด้วยภาพเขียนฝาผนังนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเหลือเฉพาะบริเวณที่เป็นหิ้งและห้องโถงขวางเท่านั้นครับ และในห้องโถงขวางด้านซ้ายนะครับ เราก็จะพบกับภาพเขียนฝาผนังเรื่องราวปฐมกาลจากพระคัมภีร์ โดยศิลปินในช่วงศตวรรษที่ 13 นะครับ ส่วนด้านขวาจะมีภาพเขียนเรื่องราวการพิพากษา เรื่องราววัยเด็กของพระคริสตเจ้า และการสิ้นใจและพิธีฝังศพของท่านบุญคาราเองครับ และไฮไลท์สำคัญในอารามแห่งนี้นะครับ นั่นก็คือไม้กางเขนซานดาเมียโนครับ ซึ่งมีอายุกว่า 900 ปีเลยนะครับ ถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 12 โดยศิลปินนิรนามแห่งแคว้นอุมเบรียครับ เป็นไม้กางเขนที่วาดแบบไอคอนแบบไบเซนไทน์นะครับ ไม่ใช่แค่มีพระคริสตเจ้าเท่านั้น แต่มีภาพนักบุญและบุคคลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการตรึงกางเขนด้วยครับโดยมีตำนานนะครับว่าในปี 1205 เนี่ยเมื่อนักบุญฟรังซิสอายุได้เพียง 23-24 ปี ท่านกำลังอธิษฐานอยู่หน้าไม้กางเขนนี้ที่วัดซานดาเมียโน ซึ่งเป็นวัดร้างในเวลานั้นนะครับ ท่านได้ยินพระสุรเสียงของพระเยซูเจ้าตรัสว่า ฟรังซิสจงไปซ่อมแซมหรือว่าฟื้นฟูบ้านของเรา ซึ่งต่อมาในปี 1257 นะครับ เมื่อภคินีคณะนักบุญคาราเนี่ยย้ายจากโบสถ์ซานดาเมียโนมาที่อารามใหม่แห่งนี้นะครับ ท่านก็ได้นำไม้กางเขนต้นจริงมาด้วยครับ และปัจจุบันนะครับ ไม้กางเขนต้นจริงก็ถูกแขวนไว้อยู่เหนือพระแท่นบูชาในมหาวิหารนี้นั่นเองครับ วัดด้านหลังพ่อนี้นะครับก็เป็นที่เก็บศพของว่าที่นักบุญ คาร์โลอากูติสนะครับจริงๆระหว่างที่พี่น้องได้รับชมคลิปนี้ท่านก็ได้รับการสถาปนาเป็นนักบุญเรียบร้อยแล้วนะครับ ศพของท่านเนี่ยท่านเองไม่ใช่ชาวเมืองอัสซีซีนะครับแต่ว่าท่านมีความศรัทธาต่อนักบุญฟรังซิสอัสซีซีแล้วก็อย่างที่พ่อเคยแบ่งปันไปในคริสต์ถึงคุณสัปดาห์หนึ่งนะครับยกแบบอย่างชีวิตของท่านเนี่ยท่านได้ทำเว็บไซต์ในการเผยแพร่อัศจรรย์เรื่องศีลมหาสนิททั่วโลกเลยนะครับท่านก็เลยได้รับการยกย่องให้เป็นองค์อุปถัมภ์ของการแพร่ธรรมในยุคสมัยใหม่เนี่ยนะครับในยุคดิจิทัลเนี่ยนะครับท่านเองเสียชีวิตเมื่ออายุเพียง 15 ปีเท่านั้นนะครับแต่ว่าร่างของท่านเนี่ยนะครับถูกฝังเอาไว้ที่นี่นะครับในเมืองอัสซีซีแล้วก็ศพของท่านเนี่ยไม่เน่าเปื่อยนะครับเสียดายว่าเมื่อสักครู่เข้าไปเขาไม่ได้ให้ถ่ายภาพบันทึกภาพนะครับแต่ว่า จริงๆเราก็เคยนำเสนอภาพศพของท่านด้วยเช่นกันแล้วศพของท่านไม่เน่าเปื่อยนะครับแต่ว่าปัจจุบันก็ถูกฉาบไว้ด้วยขี้ผึ้งนะครับแต่ว่าที่อยู่ในเนี้ยไม่ใช่หุ่นขี้ผึ้งแต่ว่าเป็นศพจริงของท่านที่ฉาบด้วยขี้ผึ้งครับ 15 หรือ 455 อ้าวใครหาย ครับแล้วเราก็อยู่ภายในอารามของท่านบุญฟรังซิสแห่งอัสซีซีแล้วนะครับ พ่อมายืนอยู่ด้านหลังอารามเรียบร้อยแล้วเมื่อสักครู่ได้เข้าไปเยี่ยมชมภายในนะครับเสียดายที่เขาไม่ได้ให้บันทึกภาพอีกแล้วนะครับก็เลยไม่สามารถให้พี่น้องได้รับชมบรรยากาศนะครับเดี๋ยวอาจจะแปะภาพประกอบแล้วกันนะครับคิดว่าทางอินเทอร์เน็ตก็คงมีมากมายแต่ว่าภายในนี่โอ้โหเต็มไปด้วยจิตรกรรมที่สวยงามมากๆทีเดียวเพราะว่าเขามีการวาดเรื่องราวภาพวาดต่างๆแทบจะทุกอนูของทั้งฝาผนังและก็เพดานเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าในสมัยก่อนเขาใช้ภาพวาดเหล่านี้เนี่ยแหละในการสอนคำสอนนั่นเองนะครับก็เหมือนกับเมืองไทยที่เป็นภาพวาดหรือเป็นกระจกสีนะครับที่เป็นเรื่องราวคำสอนในการสอนคำสอนเด็กๆหรือว่าสัตบุรุษนั่นเองนะครับแล้วก็ภายในด้านหลังของมหาวิหารนบุญฟรังซิสอัสซีซีนะครับก็เป็นอารามนะครับเป็นที่พักของ บรรดา บราเดอร์คณะฟรังซิสกันนั่นเองนะครับที่ดูแลแล้วก็เป็นศิษย์ สืบทอดเจตนารมณ์จิตารมณ์ของท่านบุญฟรังซิสแห่งอัสซีซีที่เมืองอัสซีซีแห่งนี้นั่นเองครับ
พระองค์ เราจงมาร่วมกันร้องเพลง
พระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระองค์เป็นต้นของพระองค์สำหรับชีวิตของพวกเราที่ จะได้แสวงบุญในความรัก ที่พระเจ้าทรงมีต่อเราเพราะความปรารถนาของสายนี้
เมื่อซ่อนไว้นานกว่านั้นไม่ได้แล้ว นางจึงนำตะกร้าสานด้วยต้นกก มาแล้วยาด้วยยางมะตอยและชัย วางเหรียญไว้ในตะกร้านั้น แล้วนำไปวางไว้ในพงอ้อริมฝั่งแม่น้ำ
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสาร ตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว
ขอถวายพระคุณแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
จะบอกว่าการก่อสร้างอารามแห่งนี้นะครับเริ่มขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างน่ามหัศจรรย์เลยนะครับเพราะว่านักบุญฟรังซิสเนี่ยสิ้นใจในวันที่ 4 ตุลาคมปี 1226 แล้วก็สมเด็จพระสันตะปาปาเกโกรีที่ 9 ได้ประกาศสถาปนาเป็นนักบุญเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 1228 หรือก็คือ 2 ปีหลังจากสิ้นใจเท่านั้นเองนะครับและการวางศิลาฤกษ์อารามแห่งนี้ก็เริ่มขึ้นในวันถัดไปเลยคือวันที่ 17 กรกฎาคมนั่นเองครับ นี่และนี่ก็คือเรื่องราวของมหาวิหารนักบุญฟรังซิสแห่งอัสซีซีนะครับรวมไปถึง วัดอารามนักบุญคารานะครับซึ่งตั้งอยู่ในเมืองอัสซีซีเหมือนกันแต่ว่าอยู่คนละ โซนกันอยู่คนละทิศนะครับนักบุญฟรังซิสอยู่ทิศตะวันตกนักบุญคาราอยู่ทิศตะวันออกเนาะคือถ้าลงมาจากข้างล่างนะครับแต่ว่าก็เป็นมหาวิหารเป็นวัดเป็นอารามที่เก่าแก่มากๆทีเดียวนะครับจาก ต้นเนี่ยเล็กๆนะครับแต่ว่า พอ มีการขยายตัวของความศรัทธาในตัวของท่านทั้งสองเนาะโดยศิษยานุศิษย์ของท่านเนี่ยผู้อยากจะเจริญรอยตามจิตอารมณ์ของท่านก็มีการขยายทำให้อารามมีความใหญ่โตสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับยังไงก็ตามจิตอารมณ์ของความถ่อมตนของความสุภาพของความยากจนก็ยังคงอยู่กับคณะฟรังซิสกันก็ดีนะครับแล้วก็ผู้ที่เจริญรอยตาม นักบุญคาราด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นแบบอย่างชีวิตที่ดีให้กับเราคริสตชนในการก้าวเดินตามแบบอย่างขององค์พระคริสตเจ้าตามอย่างชีวิตของท่านนักบุญทั้งสองในโอกาสนี้ด้วยครับและนี่ก็คือคริสต์ออนทัวร์ใน EP นี้นะครับพี่น้องอย่าลืมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์คลิปนี้แล้วก็ทุกคลิปของคริสต์ออนทัวร์รวมไปถึงคอนเทนต์ดีๆจากเครือข่ายคริสต์สร้างสรรค์ด้วยกันต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม YouTube ช่องใหม่ของเราชื่อช่องคริสต์ออนทัวร์ด้วยนะครับวันนี้พ่อลาไปก่อนสวัสดีครับ
เป็นวัดข้างในเนาะวัดอันนี้คือสร้างครอบทับ สร้างครอบทับลงไปอันนี้คือมาสร้างในปี 1500 กว่าๆแต่ว่าวัดจริงๆเนี่ยมันสร้างมาแล้วคุณฟรังซิสเนี่ยคือกลับมาจากการเดินทางแบบเหนื่อยก็คือเข้ามาพักแล้วก็มาเจอวัด แล้วก็มาเจอไม้กางเขนที่เป็นดาเมียโนที่เป็นไม้กางเขนรูปอันนั้นนะคะแขวนอยู่ในวัดที่กำลังจะพัง นะคะท่านก็เลย ได้ยินเสียงจากไม้กางเขนบอกก็คือ อยู่ในวัดนั้นแล้วก็ท่านก็เลยค่อยๆซ่อมแซมวัดก็พยายามขายของที่ตัวเองมีติดตัวมาเพื่อเอาเงินมาซ่อมไปขอทานเพื่อเอาเงินมาซ่อมวัด นะคะแล้วก็ตัดขาดจากคุณพ่อเพราะว่า พ่ออยากให้เป็นนักธุรกิจแต่ลูกอยากเป็นนักบวช นะคะ ซึ่งนักบวชแบบนักพรตแบบขอทานด้วยแหละ เพราะฉะนั้นพ่อก็เลยงั้นก็เอาของฉันคืนมาให้หมดแล้วคุณฟรังซิสก็เลยถอดเสื้อผ้า คืนพ่อไปหมดเลย นะคะแล้วก็เริ่มต้น ใหม่
และด้านล่างนะครับของอารามนะครับคือจริงๆเป็น ทางเข้าเมืองอัสซีซีเลยเนี่ยนะครับเราจะพบกับ วัดหลังนี้นะครับซึ่งวัดหลังนี้คือเป็นสถานที่แรกที่ท่านบุญฟรังซิสได้มา ที่เมืองอัสซีซีได้มา ตั้งวัดนะครับจริงๆมันเป็นวัดเก่าถ้าเกิดพ่อพูดชื่อไป พี่น้องที่รู้จักประวัติของท่านบุญฟรังซิสดีน่าจะทราบนี่ก็คือที่ตั้งของวัดดามิอาโนนะครับซึ่ง เป็นวัดที่ท่านนักบุญเนี่ยมาตามนิมิตแล้วก็ได้ยินเสียงกางเขนในวัดหลังนี้บอกว่าช่วยฟื้นฟูนะครับ restore วัดให้หน่อยนี่จริงๆถ้าเกิดพูดคำว่า church เนี่ยถ้าตัว C เล็กก็จะแปลว่าวัดนี่ท่านนักบุญฟรังซิสท่านก็เข้าใจว่าพระเยซูเจ้าอยากจะให้ช่วยฟื้นฟูวัดหลังนี้ตอนนั้นนี่ก็โอ้โหเป็นซากปรักหักพังเลยนะครับแบบผุพังแล้วท่านก็ค่อยๆก่ออิฐอะไรสร้างขึ้นมาเอาเป็นวัดนะแต่ว่าพอมาดูที่เอ๊ะหรือว่า C เนี่ยมันไม่ใช่แค่ C ตัวเล็กเพราะว่าถ้าเกิด Church ที่แปลเป็น C ตัวใหญ่เนี่ยนะครับมันจะหมายถึงพระศาสนจักรนะนี่คือ เจตนาที่พระเยซูเจ้าต้องการจะสื่อสารกับท่านนักบุญฟรังซิสว่าขอให้ท่านเนี่ยช่วยฟื้นฟูพระศาสนจักรขึ้นหน่อยเถอะในยุคนั้นนะครับที่มีความเสื่อมโทรมในหลายๆด้านนะครับอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของพันธกิจและก็จิตตารมณ์ของคณะฟรังซิสกันในเวลาต่อมานั่นเองแต่ว่าณที่นี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นจุดกำเนิดเลยของวัดหลังนี้นะครับ <laughs> ตาม <laughs> ถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเรากลับมาต่อให้จบนะครับ เมื่อกี้พอดีถ่ายรูปเล็กน้อย วัดหลังเนี้ยที่พี่น้องเห็นเนี่ยมันก็เป็นการสร้างครอบทับวัดหลังเดิมแล้วนะครับจริงๆเสียดายอีกแล้วที่เราไม่สามารถเข้าไปได้เพราะพอดีเขาปิดช่วงเที่ยงพอดีนะครับช่วงบ่ายตอนนี้เรามาประมาณบ่ายโมง 24เนี่ยนะครับแต่ก็เลยไม่ได้เข้าไปรับชมแต่ว่ายังไงก็เขาก็ไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพอยู่แล้วนะครับแต่ว่าวัดหลังเนี้ยที่พี่น้องเห็นเนี่ยก็สร้างขึ้นมาทับวัดดาเมียโนหลังเดิมนะครับซึ่งปัจจุบันเขาชื่อว่าวัดแม่พระแห่งปวงเทวานั่นเองนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาแจมใน EP ของเมืองอัสซีซีให้พี่น้องได้รับชมนะครับแง่มุมต่างๆทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของท่านนักบุญฟรังซิสแห่งอัสซีซีนั่นเองครับ